เรื่องราวเริ่มต้นจากภาพของผู้คนที่กำลังหนีตาย และคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะจมน้ำมีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเล่าว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว แต่ตัวเธอกลับยังติดอยู่ที่เดิม แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ใช้งานได้ทั้งหมด สาม แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม Viu Premium ไปอีกฟินฟินๆใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ อาชา สาวหน้าตาดี เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย เธอเปิดไฟฉายที่ทำขึ้นมาเอง เดินไปตามทางเดินที่ค่อนข้างจะรก เข้าไปในห้องด้านข้าง แล้วนำอาหารจากที่ซ่อน ใส่ลงไปในตะกร้าใบใหญ่ ก่อนจะเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึก อาชาเปิดน้ำออกจากแท้งที่รองน้ำฝนไว้ เธอตั้งไฟต้มน้ำก่อนจะดื่มอย่างใจเย็น เธอยืนจ้องมองสภาพของมือที่เสียหาย จนจำสภาพเดิมไม่ได้แล้ว เธอถอนหายใจและหยิบวิทยุพกพาขึ้นมา แต่เสียงวิทยุกลับส่งเสียงดังทำให้อาชาตกใจ เธอแอบมองดูรอบๆอย่างหวาดระแวง แต่สักพักก็หยิบหูฟังขึ้นมาสวม อาชาค่อยๆหมุนคลื่นวิทยุไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะเจอคลื่นที่ประกาศถึงสถานพักพิงที่มีอาหารน้ำดื่มและที่ปลอดภัย แต่เธอดูไม่ดีใจเลย แต่กลับหมุนต่อไปฟังเพลง อาชาใช้ผ้าค่อยๆเช็ดหยดน้ำที่เกาะอยู่บนรั้วเหล็กบนดาดฟ้า และค่อยๆบิดน้ำทั้งหมดลงไปในถังที่นำมา เทใส่ขวดที่เตรียมไว้ จากนั้นเธอตรวจดูปริมาณน้ำฝนในแกลลอนใต้แทงน้ำ จดปริมาณน้ำที่เหลือใช้ลงในสมุดบันทึกอย่างเป็นระบบ หลังจากทำงานเสร็จอาชาต้มบะหมี่ เธอก็หวนคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เคยมีความสุขตอนกินอาหารกับเพื่อนสาวในมื้อดินเนอร์สุดหรู หลังจากนั้นอาชายืนขึ้น เธอส่องกล้องทางไกลไปยังตึกด้านข้าง เธอเห็นคนที่อยู่ในห้องและกล่องโฟมที่กำลังลอยน้ำอยู่ เธอรีบลงมาชั้นล่างที่น้ำท่วม ใช้ฉมวกที่ทำขึ้นยิงไปที่กล่อง แล้วสาวกล่องกลับเข้ามาด้านใน แต่ก็มีอะไรบางอย่างดึงกล่องเอาไว้ เธอต้องใช้กำลังทั้งหมดออกแรงดึงจนล้มลงไป แต่ในที่สุดก็นำกล่องกลับมาได้ เธอเปิดออกดูแต่ก็พบเพียงเหล้าขวดเดียว จึงนำมันขึ้นไปที่ชั้นบน อาชาถอดเสื้อมองดูแขนที่บาดเจ็บจนเป็นแผล เธอเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า กัดผ้าก๊อซไว้ในปาก ก่อนหยิบขวดเหล้าที่เพิ่งได้มา ลาดบนแผลสดๆเพื่อฆ่าเชื้อโรค ความแสบทำให้เธอต้องร้องออกมา ก่อนจะใช้ผ้าพันเอาไว้แบบลวกๆ ก่อนจะดื่มเหล้าย้อมใจ อาชาเดินลงไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างตัว หลังจากนั้นเธอกลับไปที่ดาดฟ้าอีกครั้ง ครั้งนี้เธอมองเห็นใครบางคนที่กำลังถูกทำร้ายในห้อง และเรือสองลำที่กำลังลอยอยู่กลางน้ำ แต่ในตอนนั้นเองที่ดาดฟ้าฝั่งตรงข้ามกลับมีชายคนหนึ่งที่ส่องกล้องกลับมาทางอาชาเช่นกัน มันทำให้เธอตกใจจนต้องหลบ แต่พอลองดูอีกครั้ง เขากลับหายตัวไปแล้ว ในเรือกลับมีคนที่ออกมายืนอยู่ที่หัวเรือแล่นมาหาเธอ อาชาตกใจจึงรีบลงไปเก็บซ่อนสิ่งที่จำเป็น และทำให้ห้องดูเหมือนไม่มีคนอาศัยอยู่ เธอโรยเศษดินตามทางเดิน และเข้าไปหลบซ่อนในช่องลับหลังตู้เสื้อผ้า ผู้คนแปลกหน้าเข้ามาในตึกที่อาชาอยู่ และขึ้นมาจนถึงชั้นบน ในขณะที่เธอแอบอยู่หลังตู้เสื้อผ้า ด้วยความหวาดกลัวจนตัวสั่น พวกมันคุยกันว่าได้เห็นเธอ แต่มีชายที่เป็นหัวหน้าสั่งให้ลูกน้องไปค้นหาอาหาร เสียงข้าวของในห้องที่ถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย จนมันมาถึงตู้เสื้อผ้าที่อาชาซ่อนตัวอยู่ แต่กลับไม่พบช่องลับ จึงตะโกนบอกหัวหน้าไปว่าสงสัยจะเสียเที่ยว พอไม่พบอะไรเลย แต่ในขณะที่จะกลับผู้มันเถียงกันเพราะมีคนหนึ่งที่เห็นอาชา เขาบอกว่ายังหาไม่ละเอียดพอ ในเวลานั้นจู่ๆเด็กชายที่ตามมาด้วยก็ยิงปืนขึ้นมานัดหนึ่ง เขาบอกว่าเห็นอะไรบางอย่าง เสียงปืนยิ่งทำให้อาชาที่ซ่อนอยู่หวาดกลัวจนขวัญเสีย เธอนึกย้อนกลับไปตอนที่อยู่กับน้องสาวคนเล็ก ทั้งคู่กำลังกินอาหารอย่างมีความสุข ก่อนที่จะถ่ายรูปคู่กันเป็นที่ระลึก หลังจากพวกนั้นจากไป อาชารีบออกมาจากที่ซ่อน เธอส่องกล้องเพื่อดูพวกมันให้แน่ใจว่าไปแล้วจริงๆ ก่อนจะนั่งลงเป่าปากอย่างหมดแรง ในคืนนั้นอาชาเธอสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายที่หลอกหลอนเธออีกครั้ง อาชาขึ้นไปที่ดาดฟ้าเพื่อมองหาของที่มีประโยชน์ที่ลอยอยู่ในน้ำ เธอใช้ฉมวกดึงพวกมันกลับมา วันนี้โชคดี เธอเจอกับน้ำผึ้งมันทำให้เธอดีใจมาก รสชาติของมันถึงกับทำให้เธอยิ้มออกมาอย่างมีความสุข แต่ภาพต่อมาที่เธอเห็นมันคือศพที่ลอยน้ำมาครับ มันทำให้เธอยิ่งหม่นหมอง เธอกลับมาทำอาหารในครัวตอนนั้น กลับมีเด็กสาวคนหนึ่งที่แอบขโมยอาหารจากช่องลับที่อาชาซ่อนเอาไว้ โดยเธอไม่รู้ตัว ในตอนที่อาชากำลังจะนอนหลับ กลับจู่ๆได้ยินเสียงเด็กขึ้นมา เธอจึงส่องไฟฉายเพื่อตามหาตัวแต่ก็ไม่พบ ในตอนเช้าอาชาทำทีว่าลืมสบู่วางไว้บนอ่างล้างหน้า และไปแอบซ่อนตัว รอจนเด็กสาวเดินเข้ามาหยิบสบู่ แล้วรีบจับตัวเธอไว้ แต่เด็กสาวกลับเตะเข้าที่หน้าแข้งของเธอจนหน้าเบี้ยว แล้วหนีไปได้ เด็กน้อยแอบกลับไปที่ห้องที่ซ่อนอาหารของอาชา เธอค้นหาของจากช่องลับ เธอหยิบเอาไฟฉายและเสื้อจากในตู้มาสวม และออกเดินไปตามทางเดิน จนได้ยินเสียงคนเดินมาจึงรีบไปซ่อนตัว ภาพย้อนกลับไปในอดีตที่อาชากับเพื่อนสนิทไปเดินเลือกซื้อเสื้อแจ็คเก็ตให้น้องสาว จากนั้นเธอก็เล่าถึงแฟนของเธอที่ชื่อทริสตันและชวนเพื่อนสาวไปร่วมงานปาร์ตี้ที่กำลังจะมาถึง อาชาบอกกับเพื่อนถึงเรื่องที่พ่อแม่เธอไม่ปลื้มถ้ารู้ว่าเธอคบกับชายต่างชาติ ในตอนนั้นเองที่แม่ของเธอได้โทรเข้ามาพอดี อาชาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอน เธอออกไปหาอาหารที่ซ่อนไว้ตามปกติ ปรากฏว่ามันได้หายไปแล้ว บนพื้นกลับพบถุงอาหารที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ตามทางเดิน อาชาตามเก็บจนไปถึงห้องห้องหนึ่ง ในห้องเธอพบเด็กหญิงตัวน้อยที่นอนหลับสนิท เธอกอดไฟฉายหลับอย่างมีความสุข ภาพนี้ทำให้อาชาหายโกรธ เธอรู้สึกเอ็นดูเด็กน้อยขึ้นมา อาชากลับไปต้มบะหมี่ที่ห้องครัว ในเวลานั้นเองเด็กน้อยที่นอนเต็มอิ่มก็ตื่นขึ้นมา ส่วนอาชาที่กำลังต้มบะหมี่กำลังคิดว่าจะต้มบะหมี่ให้เด็กน้อยกินหรือเปล่า ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังขึ้น จึงวิ่งออกมาดูที่ห้อง เธอพบเด็กน้อยนำรูปถ่ายคู่กับน้องสาวที่เธอซ่อนเอาไว้ออกมาดู เธอพยายามจะจับตัวเด็กสาว แต่เธอกลับใช้ความไวหลบหนีไปได้ เมื่อเห็นว่าภาพถ่ายยังอยู่ อาชากลับไปที่ห้องครัว เพื่อต้มบะหมี่ต่อ คราวนี้เธอต้มเผื่อหัวขโมยตัวน้อยด้วย ในตอนที่ยื่นบะหมี่ให้เด็กน้อย เธอกลับเอาแต่มองที่นอกหน้าต่าง ทำให้อาชากลับไปคิดถึงเรื่องของน้องสาวในอดีต ตอนที่เธอนำแจ็คเก็ตตัวใหม่ไปให้ วันนั้นแม่เธอนำเอาหยกของคุณยายที่ควรเป็นมรดกตกทอดของเธอยกให้น้องสาว และยังพูดถึงเรื่องแฟนต่างชาติของอาชาขึ้นมาทำให้เธอเสียใจมาก อาชามองดูเด็กน้อยที่นั่งเหม่อลอยด้วยความหงุดหงิด เธอวางบะหมี่ไว้ข้างๆ และเดินจากไป เด็กน้อยพอเห็นดังนั้นก็รีบหยิบบะหมี่มา เพราะความหิว หลังจากนั้นจึงกลับไปยังห้องของเธอ ตอนนี้มีที่นอนที่ถูกจัดวางไว้อย่างดี เธอหันไปมองดูห้องของอาชาด้วยความขอบคุณ ในตอนเช้าอาชาที่ตื่นมาพบว่ามีอาหารที่หายไปวางอยู่บนพื้น มันเป็นฝีมือของเด็กน้อย อาชาจึงต้มบะหมี่แล้วทิ้งไว้ให้กับเด็กหญิงในครัว ก็จะเดินขึ้นมากินบนดาดฟ้า เด็กหญิงถือบะหมี่มานั่งกิน ทั้งสองต่างจ้องมองกันและกัน ไม่ว่าอาชาจะทำอะไรเด็กน้อยก็จะเลียนแบบเธอ สุดท้ายเด็กหญิงก็เลียนแบบท่ากินของอาชา จนบะหมี่หล่นมาใส่หน้าเธอ จนอาชาหลุดขำออกมา ทั้งคู่หัวเราะใส่กันอย่างมีความสุข ในคืนนั้นอาชาจัดที่นอนของเด็กน้อยไว้ให้ข้างๆเตียงนอนของเธอ เด็กน้อยหันไปมองที่อาชาที่นอนหลับสนิท ก่อนจะล้มตัวนอนลงบนที่นอนของตัวเองจนหลับไป คืนนั้นอาชากลับได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องไห้ เธอจึงตื่นขึ้นมาถามว่าร้องไห้เหรอ เด็กน้อยตอบว่าไม่ อาชาจึงปลอบเธอว่าจริงๆตัวอาชาเองก็ร้องไห้บ่อยๆทุกคืน นั่นทำให้เด็กหญิงรู้สึกดีขึ้น อาชาแนะนำชื่อตัวเองกับเธอ เด็กน้อยก็บอกว่าเธอชื่อเฮเฮ เธอบอกว่าเธอคิดถึงแม่และอีกไม่นานเธอจะต่อเรือและออกไปจากที่นี่ไปตามหาแม่ข้างนอก ในตอนเช้าอาชาพาเฮเฮ ขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ในตอนที่อาชาเผลอ เฮเฮกลับแกะเทปที่ปิดประตูออกจนประตูมันล็อก ในตอนที่อาชากำลังเสียใจ เฮเฮกลับใช้ลวดสะเดาะกุญแจเปิดประตูออกมาได้ อาชาจึงบอกให้เฮเฮทำตามกฎที่เธอวางไว้ อาชาขอร้องว่าห้ามแตะสิ่งของอีก และห้ามทำเสียงดัง เพราะอาจจะมีคนอื่นมาได้ยินเข้า พวกนั้นอาจเป็นคนร้าย แต่เฮเฮกลับสนใจแต่จี้ห้อยคอของอาชาว่ามันสวยดี จนอาชาต้องดุเธอแต่ก็ชมเธอที่สะเดาะกุญแจได้หลังจากนั้นอาชาจึงทำเตาไฟจากกระป๋องอลูมิเนียมให้เฮเฮต้มบะหมี่เพิ่มอีกเตาแต่ในตอนที่เธอไปที่เอาอาหารออกจากช่องลับกลับพบว่ามันลดลงไปอีกแล้วและที่สำคัญสร้อยคอจี้หยกที่คอของเธอกลับหายไปด้วยครับ อาชาคิดว่าเป็นฝีมือยายเด็กตัวแสบแน่นอนแต่จู่ๆกลับได้ยินเสียงของเครื่องยนต์ที่ดังอยู่ด้านนอกจึงหยิบกล้องส่องทางไกลมาส่องพบว่ามีเรือแล่นเข้ามา อาชาเดินไปหาเฮเฮในห้องที่กำลังนั่งฟังเพลงจากวิทยุอย่างมีความสุขเธอปิดปากเฮเฮจนเด็กน้อยตกใจแต่พอเห็นท่าทางอาชาจึงรู้ว่ามันต้องมีเรื่องแน่ๆเธอเห็นอาชาดูผ่านกล้องเลยแย่งกล้องมาดูบ้างแต่นั่นดูเหมือนทำให้เฮเฮตกใจครับ ในตอนที่อาชากำลังสระผมให้เฮเฮเธอจึงถามขึ้นมาว่าถ้าผู้คนแปลกหน้านั้นเข้ามาอีกเราจะทำยังไงดี อาชาบอกเฮเฮไปว่าเธอมีที่ซ่อนตัวที่อยู่หลังตู้เสื้อผ้า เธอเลยขอซ่อนตัวด้วยอีกคนอาชาเลยแกล้งถามว่าไหนบอกว่าจะหนีออกไปแล้วไง เฮเฮเลยชวนอาชาไปด้วยกันอาชาบอกว่านี่คือบ้านของเธอเธอคงไม่ไปไหนและอีกอย่างข้างนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว อาชาถามเฮเฮว่าได้เอาจี้หยกของเธอไปไหม นั่นกลับทำให้เฮเฮโกรธจนเดินหนีไปอาชาเดินไปที่หน้าห้องของเฮเฮแต่มันปิดล็อกเธอบอกเฮเฮว่าเธอไม่ได้โกรธ เธอแค่ไม่ชินกับการมีคนมาอยู่ด้วยมันนานมากแล้วที่ไม่ได้พูดกับใครสักคน อาชาพยายามขอโทษเฮเฮและบอกว่าเธอแค่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของของเธอ แต่ไม่รู้ว่าที่จริงเฮเฮยืนมองเธออยู่ห้องข้างๆเมื่ออาชาพูดจบ เฮเฮเดินออกมาแล้ววางของกองใหญ่ไว้ที่ด้านหน้าเพื่อเป็นการประชด ก่อนจะบอกอาชาว่าอย่ายุ่งกับของส่วนตัวของหนูก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำให้อาชาก็หน้าเหวอไปเลย ในวันรุ่งขึ้นอาชาที่ขึ้นไปตรวจดูน้ำที่แทงก็พบว่ามันหายไปเมื่อเธอเดินมาในห้องก็พบเฮเฮกำลังใช้น้ำซักผ้าให้เธออยู่เธอถามอาชาว่าโอเคไหมมันทำให้อาชาคิดถึงน้องสาวที่เคยถามประโยคเดียวกันตอนทำเกี๊ยวให้แม่ของเธอในคืนนั้นอาชาฝันร้ายถึงน้องสาวและศพที่ลอยน้ำมาอีกครั้งแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อซึ่งก็เป็นเสียงของเฮเฮทั้งคู่พากันลงไปด้านล่างอาชาซ่อมไฟฉายที่ทำเองในตอนนั้นเฮเฮไปเปิดสวิตช์ไฟจนไฟมันติดขึ้นมาอาชาจึงบอกกับเธอว่าไฟมันติดก็จริงแต่มันจะกระพริบตลอดอีกอย่างคือตอนนี้มันน้ำท่วมเราไม่ควรเปิดกระแสไฟฟ้านะมันอันตรายเมื่อลงมาชั้นล่างเฮเฮถามอาชาถึงห้องที่ถูกปิดตายที่อยู่สุดทางเดินว่ามันมีอะไรอาชาก็มีท่าทีหนักใจแต่บอกเฮเฮไปว่ามันมีกลิ่นที่เหม็นเหม็นเหมือนตดถ้าเราเปิดออกมาด้านเฮเฮก็ฟังวิทยุและพบคลื่นที่บอกว่ามีที่ปลอดภัยมีที่พักอาหารและน้ำเธอดีใจจนรีบวิ่งมาบอกอาชาแต่อาชากลับบอกให้เธอเงียบๆอย่าทำเสียงดังเฮเฮพยายามขอให้อาชาหาเรือแล้วออกไปจากที่นี่แต่อาชาบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นและถึงจะไปได้จริงก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าใด จึงจะตามหาที่นั่นเจออาชาบอกว่าเราต้องอยู่ที่นี่เธอบอกให้เฮเฮหยุดถามเธอเรื่องนี้สักทีเฮเฮจึงบอกว่าเธอขี้ขลาดแล้วก็บอกว่าเธอเองไม่ได้ขโมยสร้อยไปและบอกอีกว่าอาชาเป็นคนขี้ขลาด ที่มีชีวิตอย่างขมขื่นก่อนจะเดินออกไปอาชาที่คิดไม่ตกกับคำพูดของเฮเฮ เธอเดินเข้าไปหาเฮเฮในห้องเธอกำลังพยายามจะสร้างแพขึ้นจากของเหลือใช้อยู่อาชาบอกเธอว่ายังไงแพมันก็ใช้งานไม่ได้ และเฮเฮก็ไม่มีทางจะเอาชีวิตรอด และอาจจะหลงทางที่ข้างนอกนั่นเฮเฮจึงนำปืนยิงพลุออกมาให้ดูจนทำให้อาชาตกใจและถามว่าไปได้มันมาได้ยังไงอาชารีบแย่งเธอมาเก็บไว้และบอกว่ามันไม่ใช่ของเล่นนะถ้าเกิดยิงออกไปจะมีคนเห็นและตามมาเจอตัวพวกเราแน่ๆอาชาก็ขอโทษเฮเฮที่พูดให้เธอเสียใจจริงๆแล้วเธอเคยออกไปตามหาคนมาช่วยเหลือเหมือนกันมันแย่มากๆแต่เฮเฮก็บอกเธอว่าแต่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันเพราะอาจจะถูกคนไม่ดีพวกนั้นต้องเจอตัวเข้าแน่ๆสักวันหนึ่ง ในเช้าวันนี้มีฝนตกอาชารีบปลุกเฮเฮที่กำลังนอนงัวเงีย ทั้งคู่ขึ้นมาบนดาดฟ้าที่อาชารองภาชนะเอาไว้จนเต็มดาดฟ้า วันนี้มีน้ำจำนวนมากจนเหลือล้นและมีงานให้ทำจนล้นมือ เมื่อเธอเริ่มเทน้ำลงใส่ขวดน้ำอาชามองเฮเฮที่ช่วยเธอทำงานอย่างแข็งขันและอมยิ้ม หลังจากรองน้ำเสร็จเฮเฮกลับไปที่ห้องเธอซักผ้าของเธอและอาชาก่อนกลับไปเริ่มต่อแพจนอาชาเดินเข้ามาหา เฮเฮขอโทษที่เคยพูดไม่ดีตอนทะเลาะกันเรื่องจี้หยกเธอไม่รู้จะบอกอาชายังไงว่าเธอไม่ได้ทำจริงๆแต่อาชาก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะที่จริงพวกเธอต่างก็ผิดด้วยกันทั้งคู่อาชานึกถึงความทรงจำแสนสุขที่เคยมีกับน้องสาวและเพื่อนสนิท เฮเดินเข้ามาหาอาชาที่นั่งจมอยู่กับความทรงจำเพื่อถามอาชาว่านั่นรูปน้องสาวของคุณเหรอ อาชาบอกว่าใช่เธอบอกว่ามันเป็นรูปเดียวที่เหลืออยู่เฮเฮถามเธอว่าทำไมถึงไม่พูดถึงน้องสาวเลยล่ะอาชาบอกว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในเมื่อพวกเขาได้จากไปแล้วเฮเฮที่ได้ฟังก็บอกกับอาชาว่าใช่แล้วพวกเขาล้วนตายไปหมดแล้วเฮเฮก็ดูจะเสียใจและคิดถึงคนที่จากไปเช่นกัน จากนั้นเฮเฮแนะนำเกรซซึ่งมันเป็นหุ่นที่เฮเฮมักจะพูดคุยด้วยตลอดเหมือนเพื่อนสนิทเวลาเธอเหงาก่อนจะเจอกับอาชาพวกเธอหยิบบะหมี่ที่ต้มเสร็จใหม่ๆขึ้นมากินและทั้งสองก็มีความสุขกับอาหารมื้อนี้ในคืนนั้นอาชากลับนอนไม่ค่อยหลับพลิกตัวไปมาและพบว่ามีอะไรถูกวางไว้ใต้หมอนจึงหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่ามันเป็นจี้หยกที่หายไปนั่นเองอาชาจ้องเหมือนกำลังใช้ความคิดอะไรบางอย่าง ในตอนเช้าวันนั้นอาชาจัดการเลื่อยไม้และใช้อุปกรณ์ที่มีมาสร้างเป็นแพง่ายๆให้กับเฮเฮ หลังจากที่เฮเฮตื่น เธอเดินขึ้นมาหาอาชาที่ดาดฟ้าและบอกอาชาว่า เธอกรองน้ำเสร็จแล้ว อาชาขอบใจและเรียกให้เฮเฮดูท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีในช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดิน ก่อนจะบอกว่าเธอมีอะไรจะให้ดู อาชาพาเฮเฮลงไปที่ชั้นล่าง เพื่อดูแพที่เธอสร้างเสร็จแล้วครับ มันทำให้เด็กน้อยตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ภาพย้อนกลับไปในอดีต น้องสาวอาชากำลังถามว่าพี่จะกลับมาบ้านในวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ในขณะที่อาชากำลังเรียกรถแท็กซี่ไปส่งบ้านแฟนหนุ่มของเธอ แต่ไม่มีรถผ่านมาสักคัน ในขณะที่เธอพาน้องสาวเดินไปเพื่อหารถแท็กซี่ กลับมีคนวิ่งมาชนอาชาเข้า จนเธอโกรธ ในตอนนั้นด้านหลังกลับมีคนมากมายที่วิ่งหนีตาย เพราะข้างหลังนั้นเป็นเกลียวคลื่นขนาดยักษ์ที่สูงกว่าตึกสิบชั้นกำลังม้วนไล่หลังพวกเขามา และกลืนกินพวกเขา มันทำให้อาชาตกตะลึง เธอรีบคว้ามือน้องสาวออกวิ่ง อาชาที่ตื่นขึ้นมานั่งมองไปรอบห้องอย่างเลื่อนลอย ตอนนี้น้ำท่วมถึงเตียงนอนแล้ว อาชามองดูหยกที่ถืออยู่ในมือ เธอเดินนำมันไปสวมให้กับเฮเฮที่นอนอยู่ในห้อง และบอกให้เฮเฮรักษามันแทนเธอด้วย พวกเธอพากันเก็บของจำเป็นลงไปที่แพ อาชาเตรียมอาหารให้กับเธอติดตัวไปด้วย แต่ในตอนนั้นเฮเฮกลับเผลอทำแจ็คหูฟังหลุดจากเครื่องวิทยุทำให้มันส่งเสียงดังออกมา จนอาชาตกใจรีบเดินไปช่วยปิดเครื่อง และภาวนาให้คนร้ายข้างนอกจะไม่ได้ยินเสียงมันทำให้พวกเธอต้องเปลี่ยนแผน อาชาบอกกับเฮเฮว่าตอนนี้มันอันตรายมาก คงต้องรอไปก่อน พวกเธอนำแพรไปซ่อนเอาไว้ โดยนำของต่างๆมากองทับมันเอาไว้ จากนั้นจึงขึ้นไปที่ดาดฟ้า อาชาพยายามส่องดูความเคลื่อนไหวด้านนอกตลอดเวลา ทุกอย่างกลับดูปกติ จนเธอโล่งใจ ในตอนเช้าอาชามาหาเฮเฮพร้อมบะหมี่ที่เพิ่งทำขึ้น เธอเจอเฮเฮที่ไปหลบอยู่ อาชาบอกว่าตอนนี้เราปลอดภัย และนี่อาจจะเป็นอาหารอุ่นๆมื้อสุดท้ายของเฮเฮ มันทำให้เฮเฮรู้ว่าจะได้ออกเดินทางแล้ว แต่จู่ๆตอนที่เฮเฮเก็บของกลับได้ยินเสียงของคนร้ายที่บอกว่า เจอตัวพวกเธอแล้ว เฮเฮจึงรีบวิ่งมาหาอาชาที่กำลังส่องกล้องมองด้านนอกด้วยสีหน้าตกใจ พวกเธอรีบเก็บซ่อนทุกอย่างอย่างร้อนรน อาชารีบพาเฮเฮไปหลบซ่อนตัวด้านหลังตู้เสื้อผ้า แต่มันกลับอยู่ได้แค่คนเดียว เฮเฮพยายามให้ขอให้อาชามาอยู่ด้วย เธอกลัวว่าอาชาจะทิ้งเธอ แต่อาชาก็บอกว่าฉันน่ะไม่มีวันทิ้งเธอแน่ เพราะเฮเฮเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉัน ที่เคยเดียวดายให้กลับกลายมามีความสุขอีกครั้ง และพวกเราจะต้องผ่านมันไปด้วยกัน อาชาสัญญาว่าจะกลับมารับตัวเฮเฮและบอกว่าเธอจะไปซ่อนตัวที่ห้องที่เหม็นเหมือนตดก่อนจะปิดตู้เสื้อผ้าและบอกให้เฮเฮอยู่อย่างเงียบๆ พวกคนร้ายได้เข้ามา พวกมันพูดว่าครั้งนี้ต้องตามหาตัวพวกเธอให้เจอให้ได้ อาชาไปหลบอยู่ในห้องที่มีกลิ่นเหม็นแต่ที่จริงมันคือบ้านของเธอเองเป็นที่ที่อาชาเลี่ยงไม่ยอมกลับมาโดยตลอดพวกมันพากันรื้อและทำลายของทุกอย่างจนมีคนหนึ่งที่เข้ามาในห้องที่อาชาซ่อนตัวมันพบกับกลิ่นที่เหม็นเกินบรรยายมันเปิดผ้าและพบกับศพที่แห้งตายอยู่ในนั้นจนต้องอาเจียนออกมาภาพกลับไปเล่าเรื่องในอดีตอีกครั้งคลื่นยักษ์ที่ไล่หลังมาทำให้คนหนีตายมีหลายคนที่ล้มลงและหลายคนที่ถูกคลื่นกลืนหายไปท่ามกลางความสับสนอาชาพาน้องสาวกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ที่ตนเองอยู่และพยายามวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อเอาตัวรอดมีคนหลายคนที่คิดแบบเธอที่กำลังวิ่งตามขึ้นมาทำให้เธอรีบวิ่งให้เร็วกว่าเดิมตัดกลับมาปัจจุบันตอนนี้อาชาที่หลบอยู่หลังผ้าคลุมกำลังหลับตาภาวนาในขณะที่พวกมันกลับพบอาหารที่เธอซ่อนเอาไว้กับรูปถ่ายไม่นานนักพวกมันก็เจอตัวเฮเฮแล้วครับที่ซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้าภาพย้อนไปอาชาพยายามวิ่งขึ้นไปที่ด้านบนตึกโดยเร็วที่สุดและลองบอกให้เอมี่น้องสาวรีบตามขึ้นมา แต่เพราะเธอยังเด็กจึงอ่อนแรงล้มลงจนถูกคนด้านหลังวิ่งแซงไปโดยที่อาชาไม่รู้ตัวอาชาวิ่งออกไปจนถึงดาดฟ้าด้านนอกกำลังฝนตกอย่างหนักอาชาล้มลงในกระเป๋าของที่หล่นกลับมีจี้หยกหล่นออกมาเป็นของน้องสาวที่แอบนำมาใส่ให้เธอเพราะคิดว่าอาชาอยากได้แต่ตอนนี้กลับมีเพียงตัวเธอที่รอดชีวิตกับคลื่นที่ซัดกระหน่ำที่เหมือนเป็นฝันร้ายอันแสนเจ็บปวดของเธออาชาได้แต่ร้องไห้ให้กับชะตากรรมที่โหดร้ายแต่จู่ๆในตอนที่เธอตื่นขึ้นมาจากความทรงจำกลับได้ยินเสียงเฮเฮที่บอกกับผู้คนร้ายว่าเธอหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ในที่สุดพวกเขาก็จับตัวอาชาได้ หลังจากเจอตัวหัวหน้ามันถามเฮเฮต่อว่า มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเฮเฮพามันไปดูอาชาพยายามจะหยุดเธอแต่ถูกเจ้าฝรั่งตีจนสลบพอเธอตื่นขึ้นมากลับถูกมัดมือไว้กับเตียงนอนมีฝรั่งลูกน้องคนหนึ่งของพวกคนร้ายพยายามจะข่มขืนเธอ แต่ถูกหัวหน้าของมันห้ามเอาไว้ภายหลังมันก็กลับมาลากตัวอาชาไปเพื่อจะไปที่เรือที่จอดเอาไว้แต่ในตอนนั้นเองอาชามองเฮเฮที่กลัวจนร้องไห้ออกมามันเหมือนเห็นภาพของน้องสาวที่เป็นภาพซ้อนทับขึ้นมาอาชารอตอนที่ฝรั่งเผลอเธอรีบวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าเหมือนต้องการไปหยิบอะไรบางอย่างแต่ถูกดึงจนล้มลงไปอาชาคว้าเศษซีดีรอมที่หักแทงเข้าไปที่ฝรั่งจนมันโกรธและจับอาชากดน้ำเพื่อจะฆ่าให้ตายในตอนนั้นอาชาที่คว้าปืนพลุที่ซ่อนเอาไว้ยิงเข้าไปที่แสกหน้าของมันจนตายไปเสียงปืนที่ดังขึ้นทำให้คนร้ายรู้ตัวหัวหน้าพวกโจรจึงสั่งให้ลูกน้องทุกคนแยกกันตามหาไอ้เจ้าอ้วนคนนี้ที่มาหลังสุดเขาเดินลงไปที่ชั้นล่างจนเจอตัวอาชามันพยายามหลอกอาชาว่าจะไม่ทำร้ายเธอแต่กลับรีบพุ่งเข้าหาเธออาชาที่รออยู่ดึงเชือกที่อยู่ในมือจนมันสะดุดล้มลงแล้วใช้กีตาร์ตีจนมันตายไปอีกคนเธอหยิบมีดจากด้านหลังของมันขึ้นมา อาชาแอบวิ่งไปหลบในขณะที่คนร้ายชายอีกคนกำลังตามหาตัวเธออยู่มันได้ยินเสียงวิทยุที่ดังขึ้นจึงเดินไปตามเสียงจนพบกับวิทยุในเวลานั้นอาชาที่หลบอยู่ก็ได้แทงมีดเข้าที่หลังของมันทั้งสองคนเริ่มต่อสู้กันคนร้ายจับอาชากดหน้าลงกับโต๊ะและบีบคอเธออาชาที่จวนจะหายใจไม่ออกคว้ามีดที่ปักกลางหลังคนร้ายแล้วจ้วงแทงที่หน้าอกซ้ายของคนนั้นด้วยความโกรธจนเลือดกระเด็นไปติดบนหน้าและเสื้อผ้าอาชามองดูชายคนนั้นค่อยๆตายอย่างช้าๆตอนนี้คนร้ายผู้หญิงที่มีเพียงตาเดียวที่ตามหาตัวอาชากำลังจ้องมองเตาไฟที่ถูกจุดขึ้นไว้อย่างน่าสงสัยกลางห้องเธอได้ยินเสียงแปลกจากข้างห้องจึงวิ่งไปดูอาชาที่รอจังหวะนี้อยู่เธอสาดเหล้าที่เตรียมไว้ใส่ผู้หญิงคนนั้นและโยนเตาไฟที่ลุกโชนเข้าไปเผาเธอทั้งเป็นก่อนจะปิดประตูนำสิ่งของมาดันหน้าประตู ขังให้หญิงสาวตายอย่างทรมานในกองไฟหัวหน้าโจรในตอนนี้เขาหัวเสียอย่างมากที่ลูกน้องเขาถูกฆ่าตายแต่ยังจัดการอาชาไม่ได้ในขณะที่เขาเดินขึ้นบันไดอาชาที่รออยู่ดึงเชือกทำให้เขาล้มลงและพยายามจะแทงเขาด้วยมีดแต่เขากลับจับเธอกดติดกับกำแพงและบีบคออาชาจนตัวลอยสูงอาชาที่แทบหมดทางสู้ขวาไปด้านบนจนเจอหลอดไฟนีออนจึงดึงมันออกมาแล้วตีเข้าที่หัวหน้าโจรและใช้หลอดไฟที่แตกแทงคอเจ้าหัวหน้าโจรซ้ำๆในความมืดในที่สุดมันก็ตายลงตอนนี้อาชาเห็นคนร้ายที่เหลือเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่กับเฮเฮเธอพยายามใช้ฉมวกยิงเขาแต่มันก็พลาดเป้าในตอนที่คนร้ายเผลอเฮเฮตัดสินใจวิ่งไปผลักเขาตกน้ำแต่มันก็ทำให้เธอ ถูกลากลงไปในน้ำด้วยเช่นเดียวกันอาชาที่เป็นห่วงจึงรีบกระโดดลงไปช่วยไม่นานนักคนร้ายก็โผล่หัวขึ้นมาแต่ตอนนี้เขาชะล่าใจเขากลับถูกตัวอะไรสักอย่างอ้าปากเขมือบเข้าไปทั้งเป็นไม่นานนักอาชาที่ดำน้ำลงไปช่วยพาตัวเฮเฮขึ้นมา ทั้งคู่พากันขึ้นไปบนเรืออาชาสตาร์ทเครื่องยนต์ออกเดินเรือเพื่อหลบหนีออกจากที่นี่เฮเฮที่เสียใจและสงสัยจึงถามอาชาว่าทำไมถึงต้องช่วยเธอด้วยอาชาบอกเฮเฮว่าที่จริงเธอนั้นเข้าใจว่า บางครั้งมันยากที่เราจะไม่เห็นแก่ตัวถ้าเราเข้าตาจนจริงๆพวกเธอแล่นเรือออกไปยามกลางคืนเช้าวันใหม่หลังจากอาชาตื่นขึ้นมาเธอพบเฮเฮที่นั่งกินน้ำผึ้งอย่างมีความสุขและพบว่าพวกโจรมีอาหารตุนเอาไว้อย่างมากมายอาชาขับเรือไปตามพิกัดที่วิทยุบอกด้วยเรือลำเล็กๆของพวกเธอเพื่อตามหาสถานที่พักพิงสุดท้ายที่ปลอดภัยท่ามกลางท้องทะเลที่กว้างใหญ่แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ